ท่านครับ AbhisitOrg เวชชาชีวะ สั้นๆ3ประเด็นนะครับ ประเด็นแรก การดำเนินการทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ต้องขอท่านประธานว่าเมื่อสักครู่ที่พูดทำนองว่ารัฐบาลจะไปดำเนินการหรือดำเนินคดีคนจนไม่จริงนะครับ แล้วก็ที่เราพยายามแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนทั้ง4ภาคเลยครับในขณะนี้ที่เป็นปัญหาข้อขัดแย้งกับรัฐเนี่ย โดยเฉพาะก็คือท่านรัฐมนตรีสาธิตก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องนี้ก็กำลังให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องซึ่งรอคอยการแก้ปัญหามาหลายรัฐบาลนะครับและขณะนี้ก็มีความคืบหน้าไปมากในหลายพื้นที่ ประการที่2นะครับอย่างที่ผมกราบเรียนก็คือว่า ในเรื่องของการดำเนินการกรณีเขาสอยดาวก็จะดำเนินการตรงไปตรงมานะครับขอให้ท่านมั่นใจนะครับไม่ได้สนใจว่าจะเป็นนามสกุลอะไรเกี่ยวข้องกับใคร ประการที่3ในส่วนของการทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ผมก็กราบเรียนครับว่า ระบบที่พรรคประชาธิปัตย์ใช้ก็มีการตั้งคณะทำงานต่างๆนะครับและบุคคลทั้งสองที่ เข้ามาทำงานในเรื่องนี้ก็พร้อมที่จะชี้แจงนะครับทั้งคู่ก็ขอใช้สิทธิ์ในการพาดพิงอยู่ครับขอบคุณครับ